แพทริเซีย คลอดลูกคนที่ 2 ตั้งชื่อ น้องแพทริก น่ารักน่าเอ็นดูมากๆล่าสุดวันนี้ 26 มกราคม 68 ในสตอรี่อินสตาแกรมของแพทริเซียได้ลงภาพของขวัญที่ทางญาติญาติและเพื่อนๆคนสนิทส่งมาร่วมแสดงความยินดี โดยหนึ่งในของขวัญมีลูกโป่งที่เขียนว่า Welcome Baby Patrick เรียกเป็นการเฉลยชื่อลูกคนที่ 2 เป็นครั้งแรกล่าสุดมีผู้ใช้ IG AUMNIRUNDA ซึ่งเป็นแพทย์ผู้ทำคลอดของแพทริเซียก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับแพทโนตและอุ้มน้องแพทริกเขียนแคปชั่น Patrick is here คลอดธรรมชาติลุงหมอลูกทำคลอดมากับมือ